สบายดีเพื่อนๆทุกๆคน มื้อนี้เนาะ หลังจากที่วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ข่อยละซักเครื่อง <laughs> ซักเครื่องแหน่ รีดเครื่องแหน่ บัดนี้มารีดเครื่องลูกผัดเห็นฮอยเปื้อนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ลูกผัดบ่อยากนุ่งจั่งซี้ คันสิเอาถิ้มก็เสียดายเนาะ ก็เลยว่าสิมีวิธีแก้อันนั้นบ่ให้เห็นฮอยเปื้อนซี้นะเนาะ พอดีอยู่บ้านเฮา อยู่เฮือนเฮาผัดมีสติกเกอร์เนาะ ที่ว่าสำหรับรีดเพื่อหมายว่า อันนี้แม่นของผู้ใดผู้ใดซี้นะ เขาเจ้าจะมีสติกเกอร์ขายเนาะ คือตัวนี้เฮาก็ได้สั่งมาจั่งซี้ สติกเกอร์ตัวนี้แม่นชื่อของลูกสาวทั้งสองคน แล้วก็นามสกุลเนาะ แล้วความมันเปื้อนแฮงเสื้อเนาะ ก็เลยว่าอันนั้นมารีด เอามารีดเด้ บัดเวลาเฮารีดเนาะ ไฟก็บ่ได้ใช้ไฟแฮงจั่งซี้ คือแบบเฮารีดผ้า เป็นผ้าขนหนูผ้านี่เนาะ แล้วก็กันน้ำอีกได้ เวลาเฮาซักเนาะ เวลาเฮาเอาไปซักจั่งซี้ หรือว่าเฮาเอาไปตาก ไปอบแห้งซี้นะ เครื่องก็บ่อันนั้น สติกเกอร์ก็บ่ลอกออกซี้นะเนาะ แล้วก็สิพาเด็กน้อย พอดีช่วงนี้เด็กน้อยเขาเจ้าก็เริ่มเฮียน เริ่มเข้าโรงเรียนเป็นปกติเนาะ แต่ว่าสิมาอัปเดตเรื่องโควิดกับโรงเรียนเนาะ ว่ามันไปฮอดไสแล้วอยู่เบลเยียมเนาะ ตอนนี้ตั้งแต่วันเสาร์แล้วที่ผ่านมาเนาะ รัฐบาลก็ได้ประกาศว่าสำหรับเด็กน้อยอายุต่ำกว่า 12 ปีเนาะ ก็แม่นบ่ให้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วเนาะ หรือว่าบ่ให้ใส่แมสแล้วเนาะ ถึงว่าสิไปไสกะอย่า ไปโรงเรียน หรือว่าไปฮ้านขายเครื่อง ไปบ่อนต่างๆเนาะ แม่นเด็กน้อยต่ำกว่าอายุ 12 ปี เขาเจ้าจะบ่ได้ใส่แมสอีกแล้วเนาะ แต่สำหรับเด็กน้อยที่เข้าอยู่มัธยมเนาะ อายุ 12 ปีขึ้นไปจั่งซี้นะ เขาเจ้ายังได้ใส่แมสอยู่เวลาเข้าไปโรงเรียนบ่ เวลาไปฮ้านไปหยังแบบซี้เนาะ ยังบ่ได้เปิดให้นักเรียนทุกคนเซาใส่แมสเนาะ แล้วก็เลยว่าพอดีเฮาไปฮ้านจั่งซี้ ก็คือเห็นลูกสาวข่อยบ่ได้ใส่แมส ย้อนว่าเขาเจ้าให้ยกเลิกแล้วจั่งซี้ และสำหรับเรื่องการบริการฮ้านอาหารอิหยังบ่จั่งซี้ เขาเจ้าก็เริ่มเปิดให้เป็นปกติเนาะ จะให้อยู่ฮอดเดิกก็ได้ซี้นะ แล้วก็ที่สำคัญแม่นเรื่องเธคเรื่องบาร์เนาะ เป็นดิสโกเทคซี้นะ ดิสโกเทคซี้ เขาเจ้าก็เปิดให้เปิดแล้ว เริ่มเปิดมื้อวันเสาร์คือกัน วันศุกร์ตอนแลง วันเสาร์เนาะ เขาเจ้าก็เริ่มให้เปิดใช้บริการคือแต่กี้แล้ว เพราะว่าช่วงที่โควิดผ่านมาหั้นเนาะ ที่ว่ามีมาตรการหลายๆอย่างหั้นนะ ดิสโกเทคนี่เขาเจ้าให้ปิดเนาะ แล้วก็กิจกรรมหลายอย่างเขาเจ้าก็บ่ให้เฮ็ด ช่วงนี้เขาเจ้าก็เริ่มเปิดให้ใช้บริการตามปกติแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอันหนึ่งเนาะ ของอันการแพร่เชื้อของพยาธิโควิดเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิได้กลับบ้านแล้ว ขอบใจหลายๆ เด้อที่มาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้อันสองเอื้อยน้องเนาะ ขอบใจหลายๆ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย.